หลักสูตรที่เคยผ่านมาก็ 1 กระโดดร่มครับ 2 หลักสูตรเฝ้าตรวจระยะไกลหรือลาซู 3 หลักสูตรการรบแบบจู่โจมเสือคาบดาบ 4 หลักสูตรพลซุ่มยิงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หลักสูตรทำลายวัตถุระเบิดของ EOD และหลักสูตรสุดท้ายก็หลักสูตรต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราช26 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ หลักสูตรที่สุดน่าจะเป็นต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราช26ครับเพราะว่าเป็นการดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้อย่างถึงขีดความสามารถมากที่สุดครับ หลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายอรินทราช26นี้ก็จะเกี่ยวกับการฝึกความชำนาญการทางด้านอาวุธยุทธวิธีในการปฏิบัติการต่อภัยคุกคามที่เป็นทางอาชญากรรมแล้วก็การก่อการร้ายรวมทั้งการช่วยเหลือตัวประกันการปิดล้อมจับกุมภายในอาคารสิ่งปลูกสร้างครับระยะการฝึกน่าจะประมาณ4 เดือนครับ การที่อยากฝึกนี่ก็คือเพื่อที่จะต่อยอดไปอยู่ในหน่วยปฏิบัติการที่เราอยากจะอยู่ครับคือในตอนนั้นคือผมก็ไม่ได้อยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษแต่คืออยากผันตัวเองเข้ามาอยู่ในการทำงานหน้างานนี้ครับก็เลยต้องมาฝึกเพื่อเอาทักษะแล้วเข้าไปอยู่ในจุดนั้น ครับ ท้าทายมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงภาคพิเศษนะในนั้นจะมีภาคพิเศษตอนท้ายๆครับที่จะต้องไม่ได้ค่อยได้หลับไม่ได้นอนดึงขีดความสามารถของร่างกายออกมาใช้ครับครูฝึกเขาจะทำทุกอย่างให้เราเหนื่อยล้าหิวไม่ได้พักแล้วก็มีภารกิจให้ทำต่อเนื่องครับในระยะเวลา120 ชั่วโมงได้ มีครับเวลาเราท้อเราเหนื่อยเราคิดอย่างเดียวว่าตอนที่เราจะเข้ามาฝึกเราต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้เข้ามาเราต้องแข่งกับผู้คนที่อยากจะมาฝึกหลักสูตรนี้อีกมากมายครับก็นึกถึงวันแรกที่เราตั้งใจจะเข้ามาครับ คือเปลี่ยนทั้งร่างกายครับร่างกายเราแข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เราไปทำงานหรือความคิดเราก็จะคิดมากขึ้นมองภาพให้กว้างขึ้นครับส่วนความมั่นใจก็คือเรามั่นใจในการทำงานมากขึ้นเพราะว่าเรามีทักษะผ่านการฝึกมาเราสามารถนำมาใช้ในหน้างานของเราได้โดยตรง การที่เราเอามาใช้ก็คืออย่างเรื่องเวลาเรื่องการทำงานเป็นทีมการจับกุมผู้ร้ายการช่วยเหลือตัวประกันภายในบ้านนะครับการเข้าอาคารสิ่งปลูกสร้างสามารถนำมาใช้ในหน้างานของเราได้จริงครับเวลาคือเวลามีเหตุเราสามารถพร้อมทันทีทันใดในเวลานั้นครับก็คือเวลาจะสำคัญที่สุดครับในปฏิบัติการพิเศษ ก็เตรียมร่างกายครับมีวินัยในการเตรียมร่างกายซิทอัพดันพื้นดึงข้อว่ายน้ำวิ่งครับที่สำคัญก็คือจิตใจครับใจต้องมาก่อนนะ ถ้าใจมาร่างกายเดี๋ยวก็ตามมาครับ